SDRadioOnline.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม PJ ยศนะครับ
ครับผม PJ Ju ครับ
ตอนนี้ก็พบกับช่วงพิเศษของเรานะครับ คือช่วง
ช่วงอะไรดีล่ะตอนเนี้ย
ก็วันนี้มีอะไรอ่ะ วันนี้วันที่อะไรอ่ะ
วันนี้วันที่ 12 ครับ 12 กันยายน
ผมรู้สึกวันนี้จะเป็นวันเกิดพี่โดมไม่ใช่เหรอครับ
วันนี้วันเกิดพี่โดม
วันเกิดพี่โดมแล้วเกี่ยวอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
ฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็มาพูดเรื่อง iPhone 5 กันเลยดีกว่านะครับ
iPhone 5 นะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นเขาบอกว่าจะเปิดตัววันที่ 12 กันยายนนี้นะครับ ได้เห็นรูปลักษณ์อะไรกันมาตั้งนานตั้งแต่ต่างๆนานาแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยาเอ้ยไม่สิ สิงหา
หลายคนอาจจะจองกันไปแล้วด้วยนะครับ
จองแล้วอะไรเขายังไม่เปิดตัวเขาเปิดตัววันนี้ครับ อ่ะวันนี้เรามาพูดถึง iPhone 5 เรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่า iPhone 5 เนี่ย
ต่างจาก iPhone 4S ยังไง
แตกต่าง ใช่แล้ว
ต่อมาก็ดูกันถึงจุดเด่นของมันเลยดีกว่าครับ
เรียกได้ว่า จุดเด่นของมันกันดีกว่า
iPhone 5เนี่ย
อ่ะแน่นอน
มีปุ่มโฮมครับ
มีปุ่มโฮม
iPhone 4S ก็มีครับ
มีเหมือนกัน
อย่าเล่นเลยมุกนี้ครับ
ลืมข้ามมันไป เขาบอกกล้องดีกว่า
ครับ
พูดถึงเรื่องกล้องดีกว่า บางคนชอบถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ อัพอินสตาแกรมเล่นกันกดไลค์กันทั้งวัน
ส่วนใหญ่เขาใช้กล้องหน้ากันไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ใช้กล้องหน้าครับ กล้องด้านหน้าย้ายไปอยู่ด้านบนของลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราจะมี iPhone มาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวรอก่อนสักครู่หนึ่งอ่ะแต่ว่ากล้องของ iPhone 4S เนี่ยจะอยู่ด้านข้างซ้ายของลำโพงนะครับ อ่ะต่อไปนี่ดีกว่า หน้าจอ
หน้าจอนี้ใหญ่ขึ้นประมาณ 0.5 นิ้วเลยครับเนี่ย
0.5 นิ้วนะครับจาก
พูดอาจจะไม่เยอะมากแต่พอดูเป็นของจริงนี่รู้สึกจะกว้างขึ้นเยอะมากเลย
กว้างขึ้นเยอะนะครับ เป็น wide screen เลย เนี่ยเรามีมาแล้วครับนี
มาแล้วครับโอ้
่
import มา
อันนี้คือ iPhone
iPhone 4S ครับ
4S นะครับ นี่ iPhone 4S จากที่ดูนะครับ นี่ตามกล้องก็คือ
จะพูดสัมมนาคุณ
จะอยู่ตรงด้านซ้ายของลำโพงนะครับ นี่ แต่ว่าถ้าเป็นของ iPhone 5 เนี่ยเขาบอกว่าจะไปอยู่ข้างบน แล้วก็รูปร่างดีไซน์จะไม่เหมือนเดิม
กล้องหลังแล้วก็เปลี่ยนด้วยนะครับ
กล้องหลังเราเปลี่ยนด้วยเปลี่ยน
เอ้ยเราไม่ได้เปลี่ยน
เราไม่ได้เปลี่ยนครับแหม
กล้องด้านหน้าไอ้กล้องด้านหลังนี่จะย้ายไป
ย้ายเหรอไม่ย้ายคุณอย่ามั่วสิ
ขอโทษครับ ผมแค่อยากให้มันย้ายเฉย
อ้าวกรอบ วัสดุด้านข้าง วัสดุด้านข้างยังคงเป็นกระจกเช่นเดียวกัน คือตรงเนี้ยเนี่ยเป็นกระจกเหมือนเดิมบอกเป็นกระจก กรอบด้านหลัง กรอบด้านหลังเป็นอะไรเนี่ย มีลักษณะเป็น2โทนนะครับ
เรียกว่าเพิ่มดีไซน์ขึ้นมาครับ
ใช่ครับ คือปกติจะเป็น Apple ทั้งหมดเลย สีดำสีเดียว แต่ว่าคราวนี้มีสองสีเป็น2โทน แต่เขาบอกว่าตรง2โทนเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางของเครื่องเขาว่าคาดว่าจะเป็นอะไรครับ
เป็นอลูมิเนียมครับโดยดูดีๆจะเป็นเล่นแลกกราเดียนดูมีดีไซน์นะครับสวยงามสวยงาม
เป็นอลูมิเนียม มีดีไซน์นิดนึง มีไมโครโฟนด้วย iPhone 5
มันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มีอยู่แล้ว มีไมโครโฟนย้ายมาอยู่ด้านหลัง ระหว่างเลนส์กล้องและไฟแฟลช
เรียกอ่านสคริปต์กันเลยทีเดียว
คือช่วยในการ บันทึกเสียง คือเรียกได้ว่าจากกล้องเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มเข้าไปนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเพิ่มอะไรนะ
อ๋อ
เพิ่มไมโครโฟน
เพิ่มไมโครโฟนทำให้อัดวิดีโอแล้วมีเสียงชัดขึ้น
แบบ HD ยิ่งแบบโคตร HD อ่ะ
โอ้โห
เป็นสุดยอด HD นะ
เรามาดูต่อนี่ก่อนครับ
มาดูต่อ อย่าพึ่งยังไม่หมด เขาบอกมีเสาสัญญาณ
เฮ้ยมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มีขีดเสาสัญญาณด้านข้างตัวเครื่อง
เหมือนเดิมใช่ครับ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
<laughs> เราพูดทำไม
มีเหมือนเดิม
ดูต่อครับ ช่องที่ปกติจะเป็นช่องสายชาร์จไม่ก็เสียบ USB นี่จะลดขนาดให้เล็กลง
อ๋อ คือจากเดิมที่มันเป็นใหญ่ ๆ ที่เราตอนนี้ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองมีสายปลอม
นั่นเขาเรียกว่า 30พิน
ถูกๆใช้สายปลอมอยู่ทุกวันนี้
แสดงว่าคุณก็ใช้สายปลอม นั่นเขาเรียกว่า30พินครับ
อ๋อ30 พิน
ส่วน iPhone 5 นี่จะลดเหลือ8พินเพื่อช่วยลดพื้นที่
ลดลง แต่ดีขึ้น
เรียกว่า อาจจะมีของก๊อปขายน้อยลงอะไรก็ได้
แน่นอน แต่อีกไม่นานเดี๋ยวของก๊อปก็มาแน่นอน
<laughs>
ช่องเสียบหูฟัง ย้ายจากด้านบน
ปกติ อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ
ซ้ายใช่ไหมครับ
ตอนนี้ย้ายมาด้านล่างแล้วครับ
ย้ายมาด้านล่าง
ตรงอยู่ตรงนี้
เรียกได้ว่าเปลี่ยนเยอะเยอะพอสมควรนะครับ iPhone 5 ครับ ขนาดความบางลงแน่นอน จาก
ปกติ iPhone 4S ประมาณนี้นะครับ
9.3 มิลลิเมตรครับเขาบอก
เรียกได้ว่าลดมาประมาณ1ใน 4ก็ประมาณนี้เลยนะครับ
เรียกได้ว่าเหลือประมาณ 7.6 มิลลิเมตรนะครับ เรียกได้ว่า เล็กมากๆเลยนะครับเนี่ย โห แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังอยู่ด้านข้างก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ออกมานะครับ ต้องรอของทาง สหรัฐอเมริกา เพราะว่าตอนนี้ของเรากี่โมง 5:45 บ้านเขายังเป็นเวลา ประมาณตี 5เช้าตี 5ของวันที่ 12 ครับ
ก็วันนี้ประมาณเที่ยงคืนไม่ก็ตี 2เนี่ยนะครับจะมีการเปิดตัวขึ้นมา
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาข้อมูลกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราพักฟังเพลงกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าโอ้อ๋อตอนนี้มีรุ่นพี่ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เดี๋ยวว่า
โอ้รุ่นพี่มาเลยเองเลยครับ
รุ่นพี่มานะครับ รุ่นพี่คนนี้นี่เป็นเซียนนะครับ ตอนนี้ใช้ iPhone 5 อยู่แล้วนะครับ iPhone 5 จากจีน
ยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออก
เรียกว่าของไวจริง
เดี๋ยวรุ่นพี่ คนนี้นะครับ เขาจะมาพูดคุยกับเรานิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราเป็นพิเศษแล้ว เราก็ต้องมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษมาหน่อย
เดี๋ยวรอดูกันเลยดีกว่านะครับในช่วงหน้าครับ
เดี๋ยว รอดูช่วงต่อไปกันดีกว่าครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ กลัวเธอได้ยินคำว่ารักนะครับ ของเป้วงไมค์กับเอิญพิยดาครับ แล้วก่อนหน้านั้นนะครับ Tia and Travel นะครับ The Moose featuring กับออลองฟองนะครับ แล้วก็เพลงแรกเลยนะครับเที่ยงคืน15 นาทีนะครับของ 25 Hour ครับ
ก็หลังจากที่เราได้บอกไปในช่วงที่แล้วนะครับว่าจะมีรุ่นพี่มา
ใช่
ก็ตอนนี้เราก็ขอเชิญรุ่นพี่กันเลยดีกว่านะครับ
รุ่นพี่คนนั้นมาแล้ว สวัสดีครับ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 สวัสดีกล้องนิดนึงครับ ก่อนอื่นเลย
หลังจากที่โดนลากมา
ต้องแนะนำตัวกันก่อน แนะนำตัวครับแนะนำตัวรุ่นพี่กันนิดนึง
สวัสดีครับธนโชติแซ่ฟูครับชื่อเล่นชื่อชิปครับผม
พี่ชิปนะครับเรียกกันสั้นๆว่าพี่ชิปแล้วกันขออนุญาตนะครับ
ครับผม ครับผมได้ครับ
ครับผมรุ่นอะไรครับเนี่ย
รุ่น41ครับผม
รุ่น41
เรียกได้ว่ารุ่นเก่าแก่นะครับ
ยังไม่เก่าครับเราก็45นิดนึง
ยังไม่เก่ามั้งครับ ไม่
อ๋อ อุ๊ย
อุ้ยไม่ตก
ไม่ตก
อุ้ยเล่นมุกหรือเปล่าไม่ได้เล่นใช่ไหม
มีไม่ตก ไม่ได้เล่นมุกอ่ะ รุ่น40รุ่น41
รุ่น 41 ครับ
ก็เพิ่งจบไปประมาณ 2-3 ปี 3 ปีครับตอนนี้ก็อยู่ปี 3 อ๋อไม่ได้
3 ปีครับผม อยู่ปี3 ครับผม
drop ไม่ได้ drop เรียนที่ไหนครับเรียนที่ไหน
ไม่ เรียนที่ธรรมศาสตร์ครับเรียน Interior Architecture ครับ
โอ้ธรรมศาสตร์
อ๋อ
ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง
สถาปัตย์ เรียนสถาปัตย์ด้วย มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้มาทำอะไรมาทำอะไรดีกว่า
เออ มาทำอะไรครับอ๋อก็คือแบบว่า
อันนี้เราไม่ได้ลากมาใช่ไหม
คือได้ข่าวว่าที่เนี่ย มี SD Radio ก็เลยอยากมารู้ว่าเป็นยังไงบ้างแบบน้องๆเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อ
ก็เลยมาแอบมาดูนิดหน่อยไม่
แอบมาดู
เรียกว่าคิดถึงโรงเรียนนี่เอง
นึกว่าจะได้เข้ามา
คิดถึง
ไม่นึกว่าจะได้เข้ามาในรายการด้วย
อ๋อรายการเราก็คือถ้าใครว่างๆก็เข้ามาได้ครับแบบว่า
เรียกว่าว่างจริงว่างจริง
ว่างๆว่างจริงๆก็เราก็เข้ามาเป็นแขกรับเชิญของเราได้
ว่างจริง
อ๋อ
และตอนนี้พี่ชิปใช้ iPhone หรือเปล่าครับ
ผมอะครับว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับใช้ Android แต่ว่าสนใจครับสนใจ
ใช้ Android ครับตอนนี้ใช้อะไรอยู่ครับ
ใช้ Sony Xperia ครับ
ขออนุญาตอ๋อ Xperia นะครับ
ดูจากสำเนียงแล้วสุดยอด
ธรรมศาสตร์เขาดีจริง
ฮ่าแน่นอนครับ
แล้วมีความรู้สึกยังไงกับ iPhone 5 ที่จะออกบ้างครับ
ก็ iPhone 5ครับก็น่าสนใจครับมีกระแสมาตั้งนานแล้วว่าเมื่อไหร่จะออกใช่ไหมครับแต่ว่าคือตอนเนี้ยเดี๋ยวพอจะซื้อครับ ก็ คิดว่าการทุกครั้งที่ iPhone ออกนะครับก็ต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับในสังคม
เรียกได้ว่ามา
อ๋อ
ครับผมตามกระแสครับ
รายการเรามาโชว์หล่ออย่างเดียวเลยครับ
โชว์รออย่างเดียวเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่ใช่ พวกอะไรนะแบบเช่นอย่างตอน iPhone 4S ออกนี่อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนี่ย
สตีฟ จ็อบส์หรือเปล่า
สติจะเปลี่ยนไป
สตีฟจ็อบส์สตีฟจ็อบส์เปลี่ยนไป
สติจะเปลี่ยนไปครับ
สตีฟจ็อบส์ไปแล้ว
เปลี่ยนร่างเขา
iPhone 5 ออกมานี่ทิโมธีคุกอาจจะ
ไม่
เข้าโรง
อาจจะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
พยาบาลอะไรหรือเปล่า
ไม่
อย่าไปพูดอย่างนั้นครับ
ไม่เรา
เราไม่
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
พูดอย่างนั้น
นะครับผม
เราก็อยากให้เขาอยู่ต่อไปพัฒนาไอ้ iOS ให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ ก็ถือว่า เรียกได้ว่าพี่ชิปมานี่ก็ให้ความรู้นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ใช่ไหม
ความรู้อะไร
ก็เรามาคุยกับอีกหัวข้อหนึ่งที่กำลังจะเป็นประเด็นนะครับ
พี่ชิปรู้หรือเปล่าว่า iPhone 5 เนี่ยจะใช้ชื่อว่าอะไร
ได้ข่าวว่า iPhone 5นั่นก็ New iPhone ป่ะฮะ
New iPhone คือคล้ายๆ New iPad 3 ที่เป็นบอกว่า iPad 3 ก่อนว่าจะออกมา
เอออะไรอย่างนั้นป่ะ The new iPad The new iPad
แต่จริงๆแล้ว
ตอนนี้ก็มีหลายคนถกเถียงกันว่ามันจะออกมาเป็น iPhone 5 หรือ New iPhone กันนะครับ
ใช่ มันไม่รู้ว่าจะออกมาเป็น iPhone 5 หรือว่า New iPhone ตาม iPad นะครับ เรามาดู บทสรุปอันนี้นิดนึง
แต่ตอนนี้ก็ Apple ก็ บอกว่าน่าจะเป็น iPhone 5 ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับแต่ยังมีโอกาสอยู่ว่าจะเป็น New iPhone หรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ดูเป็นรูปของ เลข 12 ใช่ไหมครับ เลข 12 ที่ทาง Apple เขาทำมาแล้วเงาเป็นเลข 5 ทางด้านดีไซน์ถามด้านดีไซน์ดีกว่า พี่ชิปคิดว่าไงบ้างครับ พี่ชิปคิดว่าไงบ้างครับดีไซน์ของเขา
อันนี้ อ๋อนั่นได้ที่ถาม iPhone 5ก็สวยครับปกติก็สวยสวยทุกรุ่นอยู่แล้วครับ
สวยทุกรุ่นอยู่แล้ว
โอ้
รุ่นนี้อาจจะ
เรียกว่าตอบคลุมเครือเลย
ตอบคลุมเครืออยู่นะครับ
แหม
ตอบไม่เป็นแบบสมสถาปนิกนิดนึงเลยสถาปนิกเราถามแบบนี้ไม่ค่อยได้
ด้านเชฟก็สวยดีครับแต่ว่าแบบก็ด้านของเรื่องพวกแบบสัดส่วนนี้ก็ตอบรับกับมือ
เราต้อง อ๋อ
ergonomic ของมนุษย์ดีครับ
อ๋อ ergonomic
มีความรู้ครับมีความรู้สุดยอดจริง
มาสับสูงครับสับสูงเราไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องอ่ะ
ตอนนี้ก็เราก็หมดประเด็นที่จะคุยกันแล้วนะครับ
หมดประเด็น
เพราะว่าเราก็รอที่จะลุ้นในเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนวันนี้เหมือนกัน แล้วเราก็จะเอานำเอาผลที่เราติดตามมา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีประเด็นที่น่าสำคัญที่สุด
มีอีกเหรอ
ยิ่งกว่า iPhone 5 อีกตอนนี้
จริงเหรอ
แน่นอนครับ
เกี่ยวกับรายการเราหรือเปล่าเนี่ย
รายการเราแน่นอนครับ
โอ้
รายการเรานะครับตอนนี้นะครับสามารถขอเพลงได้แล้ว
ขอเพลงของอะไรครับ
ขอเพลงของทั้ง RS และก็ Grammy Small Room
โอ้มันเยอะอย่างนี้เนี่ยขอไม่ถูกเลย
โอ้ เรียกได้ว่าตอนนี้ได้มา3ค่ายแล้วครับตอนนี้
แต่บางคนอาจจะสังเกตไปแล้วเพราะตอนพักเมื่อกี้เราก็เปิดเพลงแกรมมี่ไปนะ
ใช่ครับเราเปิดเพลงแกรมมี่ครับเราขอลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้ว
เย้ตบมือตบมือ ก็ตบไปแล้วเนี่ย
ใช่แล้วครับ เสียงตบมือ ก็เรียกได้ว่าขอได้ทั้ง3ค่ายนะครับแต่ว่า ตอนนี้ค่ายอื่นเนี่ยต้องรอกันอีกสักพักนึงเพราะว่า
เดี๋ยวจะมีตามมาเรื่อยๆครับ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนเราจะได้ค่าย ทีหลังมาเนี่ยเราก็ต้องรอกันนานนิดนึงนะครับต้องรอกันแต่ว่าตอนนี้ช่องทางการขอเพลงดีกว่า
มี3ช่องทางเช่นเดิมนะครับ
ใช่ครับ
facebook.com/sdradio นะครับ
ครับ twitter.com นะครับ /sdradioonline ครับ
แล้วก็เว็บไซต์ของเราก็คือ radio.sd.ac.th ครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยววันตอนนี้นะครับเราไปฟัง Never Say Goodbye นะครับของเคียร์ก่อนเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Never Say Goodbye นะครับของเคียร์
ก็เมื่อกี้เราก็ลืมขอบคุณพี่ชิปไปนะครับ
ใช่แล้วครับพี่ชิป
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณกันอีกทีนะครับ
พอดีติดภารกิจนิดนึงต้องรีบไป
จะรีบออกไปนิดนึง
ที่บอกไปไม่รู้ไปไหน
เขาอายหรือเปล่าเนี่ย
เขาคงอายแหละมาร่วมรายการกับเราแล้วแบบ
หรือไม่ก็เจอพวกเราพูดไม่รู้เรื่อง
อะไรก็ไม่รู้ นั่นสินะ เรามาพูดถึงอันนี้กันดีกว่า
ราคา
ราคาของ iPhone 5
เดี๋ยวก็ปริ้นมาสดๆกันเลยทีเดียว
เราปริ้นสคริปต์กันสดๆเลย มา iPhone 5 เข้าไทยราคาจะเท่าไหร่เนี่ย
ก็มันเป็นข้อมูลที่ไม่แน่นอนนะครับก็
ใช่
เรียกได้ว่าเทียบกันมาว่า iPhone รุ่นแรกออกมาเท่าไหร่อะไรวันนี้
ใช่ตั้งแต่ 4S 4 ออกอะไรอย่างนี้ก็เปรียบเทียบกันมา
เขาก็คาดเดากันไว้ว่า iPhone 5 นี้จะมีราคาประมาณ
คือเขาบอกว่าไม่ต่างแน่นอนนะไม่ต่างจาก 4S อ่ะ
ก็ประมาณ 4S เพราะว่ามันเป็น รุ่นแรกออกมาจะเท่ากับรุ่นที่2รุ่นที่3เท่ากับ4อะไรประมาณนี้
สองเท่ากับ
ก็เท่ากันเรื่อยๆ
เท่ากันเรื่อยๆไม่อยากเพิ่มราคา
399 เหรียญนะครับ
399 เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ 20,000 ได้ 23,000
ก็เรียกว่าไม่แพงมากครับ
ไม่แพงมาก
สเปคที่เราได้พูดไปก็น่าจะคุ้มกันอยู่ครับ
ใช่เพราะว่าหลายคนที่เล่น iPhone เนี่ยก็ต้องมีตังค์นิดนึงอ่ะเรียกได้ว่าซื้อมาแต่แป๊บเดียว1 ปี 2 ปี ก็ออกใหม่ตลอดปีนึงอย่างผมมีประสบการณ์ตรงขอเล่านิดนึง
อ่า
ผมตอนนี้ผมใช้ iPhone 3 อยู่ ก็คือเก่ามาก ผมซื้อมาตอนประมาณ ปีไหนนะ 2010 2000เอ้ย
พูดซะยาวเลย
2000อะไรวะ2007 2008
โอ้โหเก่า
อ่ะซื้อมาตอนนั้นอ่ะ อยู่ม.1 ซื้อมาเสร็จปุ๊บ แป๊บหนึ่งกลับไปเที่ยวพวกต่างประเทศกลับมาปั๊บ iPhone 3GS ออก
อืม
เรียกได้ว่า ซื้อมาถูกเวลาจริง
ตอนนี้เพื่อนยืมเล่นนี่เล่นอะไรไม่ได้เลยเข้าไปปุ๊บ
เล่น เล่นไม่ได้แล้ว
ออกหมดอะ
เด้งออกหมดถือว่าก็สมัยก่อนยุคนั้นก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะ ดีที่สุดแล้วสำหรับ iPhone
เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปตามรุ่นนะครับ
เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วกัน แต่ว่า
ตอนนี้ก็เราก็ขอบคุณ
ขอบคุณอีกรอบ
สำหรับ RS Grammy แล้วก็ Small Room นะครับ
ใช่แล้วครับ
ที่สามารถให้เราเปิดเพลงได้หลากหลายขนาดนี้
ใช่ ตอนนี้เรามีเพลงเยอะมากเลย เปิดได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน
ก็สำหรับใครที่อยากขอเพลงก็ขอได้เหมือนเดิมนะครับสามช่องทางเหมือนเดิม
สามช่องทางเหมือนเดิม มาพูดคุยกันบ้างเนี่ย ไม่เห็นมีใครมา request เลยในหน้า Facebook เนี่ย หน้า Facebook ของเรานะครับ คือ www.facebook.com/sdradio นะครับ
สามารถทวีตกันได้ที่ twitter.com/sdradioonline นะครับ
ใช่แล้วครับ ส่วนเว็บไซต์หลักของเราคือมาฟังเรากันที่นี่นะครับ radio.sd.ac.th นะครับ
วันนี้พวกผมสองคนก็ลากันไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ